แต่ว่า สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่เคารพเดี๋ยวผมจะไปเปิดชื่อผมจะไม่สวัสดีอย่างนี้นะสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่เคารพด้วยนะครับวันนี้ผม please เออเราจะเอาเคารพครับออกด้วยกันเพราะมันแปลกๆนะ ที่เคารพ สวัสดีเอาเอาสวัสดีใหม่สวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่เคารพทุกท่านวันนี้ผมพีทเอออย่างนี้แหละ ว่าวันสวัสดีครับ ทุกคน สวัสดีทุกคนทุกคัน ทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทย ทุกคนด้วยนะครับผมนี้อยู่กับผมพีท สวัสดีโยรอน สวัสดีรูปภาพ จะอาสวัสดีอะไรก็ แล้วแต่ นะครับ ดีครับผมโอ้ใครเขาถ่ายทอดสดอีกเนี่ยผมอยากถ่ายทอดสดมั่งอะ เมื่อไหร่ผมจะได้ ถ่ายทอดสดนะ วันนี้ฮะ เราจะ รับลูกใหม่มาเลี้ยงเออว่าเราจะเลี้ยงลูกใหม่ หลังจากครั้งที่แล้วไอ้สั้นกับไอ้ยาวแตก Survivor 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 ทุกคนครับ ผม
กับข้าวกูยังอร่อย
ผม ผม
แม่บอกวันนี้ผัด
ผมมีอะไรจะบอกครับผมขี้เกียจอัดคลิปทุย <laughs> อัดคลิปอะไรกูอัดคลิปทุกวันนะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่นะคะโอ้ยออกเกมไปแป๊บเดียวทำไมมันโตขึ้นจังวะนี่โตขึ้นไม่เบานะเนี่ยวันนี้ วันนี้นี่ทุกตัวนี่ คือวันนี้นะครับทุกทุกตัวมีวันเกิดหมดนะครับ ไหนจะไปคอยาวสองตัวนี้สามสี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกสองตัวนะครับไม่ใช่อุ้ยทำไมมันตัวเล็กอ่ะ มันออกลูกเหรอ คือทุกคนผมว่านะมันออกลูกแน่เลยเหลือกระต่ายตัวเดียว ช้างอ่ะ อ้าว หรือว่ามันมัน มันฆ่าฆ่าไปวะ น่าจะฆ่าผมว่ามันน่าฆ่าว่ะ ว่ามันฆ่าแน่เลยมันฆ่าเสร็จแล้วมันก็ออกลูกอ่ะ ไม่แน่ตัวพ่อมันอาจจะตายไง ผมไม่รู้นะแต่ทุกตัวนี่โตหมดแล้วนะครับใช่ตัวนี้ก็โตแล้วนะครับ ไอ ไอโซโรโซโรกับลูฟี่นี่โตแล้วนะ เอาชื่ออนิเมะมาล้อเลียนชัดๆเลยอย่างนี้ เออ โห เฮ้ยมีลูกน่ารักนะ อ๋อ อือหือ
ไม้สักขวด
ว่า ตอนนี้ ผมว่านะผมไม่ตั้งชื่อดีกว่านะครับ ผมว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ตั้งชื่อสัตว์แล้ว รู้สึกมันยุ่งยากมากเลย งั้นผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันว่า เพราะผมจะไม่ตั้งชื่อสัตว์แล้วนะ โอเคนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันว่า ผมจะไม่ตั้งชื่อชื่อสัตว์แล้วนะครับ อืม ก็นะครับ อืม ใครอยากให้ตั้งชื่อนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะไม่มีคนคอมเมนต์อยู่แล้ว แล้วก็ นั่นแหละ เราก็ไม่ตั้งชื่อก็ได้นี่ อืม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเกี่ยวแล้ว ฮะ พวกไข่นี้ก็เหมือนกัน จะเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ แต่เผื่อมันหายเงี้ย เออ เอาไว้ เอาไว้ เออ อ๋อ อ่ะ อ๋อไข่กัน อืม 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 เราจะแบบเอาตอนโตไม่ได้เว้ยทุกคน เราแม่งไม่เชื่อง จริง ถ้า ถ้าทุกคนเนี่ยเอาตอนโตมานะ มันก็จะไม่ช่วงนะ เอ้ย เชื่องนะ ถ้าเราแบบเลี้ยงยังเด็กๆอ่ะ มันจะรู้ว่าเราเป็นเจ้าของเว้ย ถึงแม้เราจะไปโจมตีมันก็ตาม หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจ แต่ แต่ถ้าขี่ได้เนี่ยเยี่ยม very good โซโลไม่ขี่ไม่ได้ มาเรามาฟักไข่กันดีกว่านะครับผม คนมาดูกันว่าสองตัวนี้เป็นตัวอะไรนะ เพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับผม ขอเรียงไข่กัน อือฮึ อืม อืม แต่ผมก็ว่าแบบนั้นก็สวยนะ เออ เจอแล้วแบบนี้ อ๋อ เพราะว่า กระจกใช่ไหม ผมว่าทำแบบนั้นแหละ เออ สวยดีละ ทำแบบก่อนนั่นแหละ ดีแล้วนะครับ ไซเทราทอป โอ้โหย ใครที่ออกมาต้องตายหมด นี่เนี่ย นี่เนี่ย เปลี่ยนจากการตีสาร เปลี่ยนจากการฆ่าตะกอน เปลี่ยนจำหาชีวิตยามราตรีการ คืนนี้แกต้องตาย ดินทุรนทุราย จากเปทุกคนสุดท้าย เอ๊ะเอ๊ะ ทุกคนมัน ผมจำชื่อเพลงไม่ได้แต่ผมเคยฟังนะ มัน มันชื่อเพลงอะไร บ้านแสนโศกเหรอ น่าก็น่าจะใช่นั่นแหละ โอ้ทุกคนฟ้าลั่น อย่าทำแบบผมนะ เวลาฝนฟ้ามาอย่าเล่นโทรศัพท์เหมือนผมนะ อันนี้ผมเล่นได้นะ จริงๆก็มีคนว่าอะไรแต่กูแอบเว้ย เออ เพราะกูเป็นเด็กไม่ดี นะผม แต่ก็อย่าหาทำแล้วกันเดี๋ยวตายฟรีนะ เพราะแบบนี้มันเสี่ยงตายได้เลยนะ เวลาฟ้าแบบเนี้ย เออ
ข้าวปลายางข้าวลำไย
นี่ครับ ผมไม่ตั้งชื่อแล้วกันขี้เกียจ อืมเอาง่ายๆคือขี้เกียจนี่แหละขี้เกียจด้วยแล้วก็ไม่อยากตั้งด้วยนะ แต่ก่อนอื่นครับเราก็ต้อง เออแบบหาต้นไม้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีต้นไม้มันก็อยู่ไม่ได้หรอก ที่จริงมันก็อยู่ได้นั่นแหละแต่ แต่ไม่เอาหรอกนะ อยู่อย่างเดียวมันไม่หนุกนะ นี่โอ้ย นี่ครับคนต้นแบบเนี้ยเขาเขาเป็นต้นคริสต์มาสกันนะแต่เขาแบบเอาต้นไม้ปลอมเออเอาง่าย ต้นเนี้ยไอ้มาทำเป็นต้นคริสต์มาสอะ อืม แต่เขาหนึ่งนะครับ เขาเอามาเขาเขาเอาต้นไม้ปลอมไง เออเขาต้นไม้ปลอมมาอุ้ยไอ้เหี้ย ปอน เนี่ยคือเขาเอาต้นไม้ปลอมมานะครับ ผมว่าต้องตัดต้นนี้แหละรู้สึกไม่น่าไม่น่าเลยนะไม่น่าเอามาเลยนะ จึ๊บอืม โล่งเลยจ้า เวลาก็เอาเที่ยงป้า คนทุกทุกคนในชีวิตจริงทุกคนเลือกเวลาได้ทุกคนจะปรับเวลาไหนวะ อืม แต่บางคนไม่แน่นะเขาอาจจะปรับเป็นตอนเย็นนะเวลาเรียนเพราะขี้เกียจ ใครๆเขาขี้เกียจเรียนกันทั้งนั้น เออ เออแล้วผมสอบสอบได้ที่เท่าไหร่ผมสอบได้ที่เจ็ดที่ ซึ่งผมไม่ฉลาดนะครับผมถ้าใครฉลาดนี่ เจ๋มมากเจ๋มแมวมากเลยเพื่อน เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะมาดูอันนี้ครับ เราขอนะครับขอเคลียร์ต้นไม้ก่อนนะนี่ครับ ทุกคนคอยาวของไอตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะเพราะมันเป็นเพราะมันเป็นไข่ภาษาอังกฤษถึงผมจะ ลง แอคออน ภาษาไทยมาแต่ผมก็ไม่รู้นะ คอยาวเราเนี่ยไม่รู้นะแต่คอมันยาวผมก็เรียกคอมันยาวก่อนคอยาวนะโอเคคอยาวเนี่ยรู้สึกว่าคอยาวแล้วนะคอจะเริ่มโตขึ้นนะสองตัวนี้ส่วนเออไอสองตัวนี้ก็เหมือนคอยาวนะแต่มันไม่ใช่คอยาวนะครับ เออมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่มันก็เริ่มคอยาวครับแต่แต่มึงเอาหัวขึ้นมาทำไมในตรงคอยาวสีฟ้าเนี่ย อืม อืม เออมึงมาตรงอะไรไดโนเนี่ย ไดโน ไดโนกับใครเนี่ยทุยเออ ไอไอไออะไรนะ เต่าเนี่ยมัน มันเอาคอมาตรง ทุยกับ ไดโนนะครับ อืมนะครับ นี่แหละครับเนี่ยอ่ะนี่ครับใครดู อี พี แรกนะครับทุกคนก็รู้นะว่าลูกรักลูกคนแรกของผมคือใครนะครับสัตว์ที่ผมฟักตัวแรกคือใครนะครับไดโนครับไดโน ที่เอาคอพาดออกมาตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับไดโนคน คนนี้ครับที่ผมฟักเองผมฟักตัวแรกครับคือไดโนนั่นเองยูฮู ไดโนเนี่ยเป็นลูกที่ เรียกว่าเป็นลูกแล้วกันเพราะมันเหมือนลูกพืชเหมือนเหมือนลูกเนี่ยแต่ เออจะบอกให้ถ้าใครแบบเออแบบอุ้ยไอถ้าใครแบบเลี้ยงลูกเป็นไดโนเสาร์เนี่ยทุกคน
นี่ลงดินไม่ต้องตอก
นี่โคตรเจ๋งเลยนะ มีคนปกป้องเนี่ยไดโนเสาร์กินเนื้อเนี่ยถ้าไดโนเสาร์กินพืชมันก็ปกป้องเราได้แต่มันก็ปกป้องเราไม่ได้มากอะ ทีเล็กอะไรอย่างเงี้ยยังช่วยเราได้หน่อย เออ ทีเล็กไดโน นี่ มึง มึงแน่ใจนะเอามาใกล้ตัวเนี้ยผมว่านะผม ทุกคนครับ ผมว่าเอาไว้ตรงอื่นได้นะแต่ผมต้องกั้นตรงนี้ไว้ก่อนเพราะมันตัวใหญ่นะครับไอตัวนี้ผมเคยสปอนอยู่นะ มันคือมันตัวใหญ่มากแล้วมันกินเนื้อด้วยนะประเด็นอะเออแล้วมันเป็น เป็นสัตว์กินเนื้อแบบนี้ด้วย เราต้องกั้นครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกัดกันซะก่อนครับ เนี่ยพอ เริ่มโตมาแม่งเริ่มแตกด้วย ตัวเนี้ยยังไงเลี้ยงไม่เชื่องแน่นอนตัวเนี้ย แม่งโคตรโหดอะ คือแบบอื้อหือ เคยกินเนื้อด้วยนะครับ
ไม่ดูเลขอะไรระเบิดผลมัน
อีกตัวนึงอะ มอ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  มอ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 ทุกคนมันไม่เชื่องเลยอะ อุตส่าห์เลี้ยงมอมอมอโอเคนะ อุ้ยมันจะตัวใหญ่พอกรงนี้ปะเนี่ย รู้สึกกรงมันก็เล็กอยู่นะแล้วยิ่งมาอยู่กรงเล็กๆกูว่ามันพังกรงแน่ เออเนี่ยข้อเสียของเกมข้อเสียเกมนี้ไม่มีเลยนะเอ็กออนนี้เอ็กออนนี้ไม่เสียเลยโมเดลก็ดีนะเออ แต่
กูนอนกอดลูกเล็กกูดีกว่า
แต่แต่มันก็ดีอยู่นะ
หวยก็ไม่เหม็นนี่ไงหนูขนมจะกินน่ะเหลว
ค่ะ เออผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอืม
กูก็ล้างมาแล้วล่ะ
พรุ่งนี้ผมไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไดโน่บ๊ายบายคนดูซิลูกรัก
นี่ไงหนูเอ้ย
นี่ ลูก ลูกตัวแรกมาบ๊ายบายก่อนสมาชิกผม สมาชิกตัวแรกในเกมที่ผมเลี้ยง บ๊ายบายเขาสิลูกบ๊ายบายเขาสิไดโนเสาร์
เดี๋ยว
ไดโน
คืนนี้เดี๋ยว
ไดโนมาสิ
โทรศัพท์แม่เขามั่งเนี่ย
มามามาบ๊ายบายคนดูกันเยอะได้ด้อ พูดพูดพูดแล้วพาให้แล้วพาให้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ให้พ่อ เออเรียกว่าพ่อก็ได้หรือพ่อพ่อเป็นคนเพราะฉันเป็นคนฟักแกแกก็ต้องเรียกพ่อสินะใช่ครับเออใช่ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พ่อผมด้วยนะครับแล้วกดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพ่อผมด้วยนะครับแล้วมึงจะเอาหน้าเลยไปไหนโอ้ยไอ้น้องมึงจะแดกหัวกู อ้าวพ่อพ่อพ่อพูดคำหยาบจูจูจู เด็กดูเยอะ เด็กดูเยอะอะไรหรอกมันจะคนไม่มีคนดูหรอก นั่นแหละพ่อ เอาละนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วก็พ่อของผม
เดี๋ยวเว้ย เปิดไฟ
ถ้าใคร ใครที่คนที่ตอบนะ
มันมืด
เออ ขอให้ทุกคนถูกหวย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 
เปิดบีบหลังตรงที
เดี๋ยวว่า
หวยหว
ฮะ
ยไอ้ไดโน่
พอทัดเปล่า
ยังไม่เปิดนะ
บ๊ายบายนะทุกคน
ฟ้าลั่น
เออเราเจอคลิปใหม่แล้วกันไม่รู้จะเป็นสร้างสร้างอันนี้อีกหรือเปล่านะสร้างเลยสร้าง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 สวนสัตว์นะครับเฮ้ยไม่ใช่
บีบไง ไอพีทยังอย่าเก่านั่นเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่สร้างสวนสัตว์นะครับผมเขาเรียกว่าสร้าง
เก่าได้แต่อย่ากวน
โอ้ยสร้างสร้างสร้างทุกคนสร้าง สร้าง
มึงดูตูดเขาโบ
สร้า ง สร้าง
บีบพัดลมไปน้อยดิ
สร้า งโอ้ยกูรำคาญเว้ยบ๊ายบายเฮียโอ้ย